นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน
เพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อน
ร้อน
รอวันลือฟื้น
ฟื้น
แล้วคนมาทีหลัง
ลาง
ต้องทนต้องฝืนอ้ย่างฉันคนนี้
ฟื น ฉัน
เธอต้องบอกวิธีที่ทำใจ
ช่วย
เอ้ยไม่เอาคอรัดดีกว่า
เอาอะไร
เอารัดคอร้องหน้ารัดคอมากเลยเนี่ยร้องกันยังไงประสานไม่ได้เรื่องเลย
เอ้ยเดี๋ยวพักแป๊บนึงเนี่ยปวดขี้ว่ะ
อ้าว
เดี๋ยวมา
โอเคได้เพื่อนสบายมาก
เฮ้ยร้องเพลงเพราะนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย อุ้ย ก้อย
หืม
มาหาก้าวเหรอ
เออ
อ๋อพอดีก้าวไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ
รอแป๊บหนึ่ง
โอเค
คิดอะไรออกนะ
อะไรเพื่อน
พรุ่งนี้วาเลนไทน์ใช่ไหม เอาหูนี่ พรุ่งนี้วาเลนไทน์ไง เราหลอกให้คน เอาของมาให้ก้าวเราก็กินไง เราก็ได้กินกันอิ่มเลยนะ
งานเนี้ย อิ่มแน่เลยอะไทย
เฮ้ย ก้อย
หืม
พอดีว่าจริงๆแล้วไอ้ก้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกมันเขินเธออะ
เหรอ
ใช่มันเลยวิ่งแอบไปห้องน้ำ
ฉันเห็นตอนเธอเผลอมันชอบเหมือนแบบแอบมองเธอก้อย
ใช่ นี่แล้วพรุ่งนี้วาเลนไทน์ใช่ไหมอุ้ยถ้าเธอเอาของมาให้มันนะโอ้ยมันเขินตายเลย
โอ้โห จีบติดแน่เลยอะ
ใช่
มันชอบเราเหรอ
จริง เป็นไงแจมพรุ่งนี้เราก็รอกิน
เอาอีกสิ
ก็เดี๋ยวก่อนสิ
โอ้ยโอ้ย
ผู้หญิงชอบไปก้าวเยอะ
เฮ้ย
อะไร
ฮัลโหลพลอย
เออ
หาก้าวใช่ไหม
อืม
อุ้ยเฮ้ยพรุ่งนี้วันอะไรนะเพื่อน
วาเลนไทน์
ถ้ามีคนเอาของมาให้ก้าวเนี่ย มันรักตายเลยนะ
แล้วเหมือนไอ้ก้าวมัน ชอบแอบมองเธอด้วยนะพลอย
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ
ได้สองแล้วได้สองแล้ว
สองแล้วอุ้ยกินเนี่ยแต่ยังไม่อิ่ม
เอาอีก
ถ้ามีโอกาสเอาอีก <coughs> รอเลยรอเลย
อยากเกิดเป็นไอ้ก้าวอ่ะ
ฮะ
ใครก็ชอบมันไอ้ก้าวอ่ะ
ใช่
เอาเอวะ
เฮ้ย เอวา มาหาก้าวใช่เปล่า
ใช่
พรุ่งนี้วันอะไรนะเพื่อน
พรุ่งนี้วัน วาเลนไทน์
ใช่ต้องมีคนเอาของมาให้ก้าวไอ้ก้าวรักตายเลยนะเพื่อนนะ
จะให้ของไอ้ก้าวไหม
ต้องให้อยู่แล้วสิ
ไอ้ก้าวมันชอบของกินนะเอวะ
ใช่ เยอะๆจ้า
ขอบคุณนะ
ได้เลย เรานี่มันสุดยอดจริง
อิ่มแน่
หัวคิดอะไรมันสุดยอด รอเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยววันนี้รอเลยผู้หญิงเขาบอกว่าชอบเองเขาจะเอาของมาให้เองเต็มเลยนะวันเนี้ย
อุ้ยก็ไม่ขนาดนั้นหรอกปีที่แล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่หรอก
เฮ้ย
โอ้ก้าวอยากเกิดเป็นมึงว่ะอิจฉาว่ะ
ใช่อิจฉาจริงๆเนี่ยแต่ว่าก็เป็นห่วงอ่ะของเยอะกลัวเองจะเอากลับไปไม่หมด
โอ้ย
เอางี้ไหมล่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนเอาของมาให้อย่างเงี้ย แบ่งให้ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดจริงไหมเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นของกินน่ะกูกับประไทยขอนะเว้ย
เอาไปเลยไม่กินของหวาน
สุดยอดดีแล้วนะมันอ้วน
นี่แหละกูหล่อด้วยใจดีด้วย ก้อยมาแล้ว
สวัสดีก้อย
สวัสดีเก้า Happy Valentine นะ
โอ้ย
อ้าว ไม่ใช่ขนมว่ะ
ขอบคุณมากนะ
อดเลยขนมอย่างนี้อย่างนี้ใช่เหรอรู้ได้ไง
อันนั้นอะไรอ่ะ
Happy Valentine
เฮ้ยแย่แล้ววะ
มันมีสองอันเปิดดูนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ชอบเรา
ปกติไม่ได้ให้เยอะขนาดนี้นะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
กำลังหิวเลยโคตรหิวเลยเพื่อน
ได้เป็นของกินเอาไปเลย
เอ้ยสุดยอด อะไรเนี่ยโอ้โหนี่ขยันเขียนเลยขนาดนี้เนี่ย
ขนมการ์ดเปล่า
ขนมการ์ดอะไรการ์ดจริงๆเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
สูตรการ์ดหมดเลย
เฮ้ยมาแล้วอันนี้ของกินแน่
ไม่แล้วเหรอ
Happy Valentine นะก้าว
ขอบคุณนะเอวา
เฮ้ยอันนี้ของกินจำได้
ทีหลังบอกเราเองก็ได้นะ
โอ้
โอเคได
จำได้
้
อันนี้จำ
เรารักก้าวนะ
รักเหมือนกันเฮ้ยพูดอะไรออกไปเนี่ย
พูดแล้วนะของกิน
เฮ้ย ของกิน
เอามาเลย
เอาไปเลยเพื่อน
ยอด
กินเลยไอ้ไทย
เอาเลย ลูกอมอะไรไม่มีรสหวานเลย ยางลบ เอายางลบมาใส่แหวน
บ้าหรือเปล่าเอายางลบใส่แต่ใส่ลูกอม บ้าจริงเชียว
ไม่ใช่ของกินเอาคืนไปเลย
เฮ้ยไม่ต้องคืนก็ได้ทิ้งไปเลยใส่ไว้ไม่เป็นไร
มันกินไม่ได้อะอะไรวะ
ใส่ไปดิใส่แหวนไว้
เก้า
เฮ้ย อันนี้ของกินแน่
Happy Valentine นะ
เฮ้ย อันนี้ของกินของแพงด้วยนี่ช็อกโกแลตเฟอร์รารี่
เฟเรโร่
จำยี่ห้อไม่ได้
ขอบคุณนะพลอย โอ้โห Happy Valentine เหมือนกันนะ
แน่เนี่ยใช่แน่
เพิ่งฉีดวัคซีนมาด้วยโหตีถูกข้างเหลือเกิน
เฮ้ย
ช็อกโกแลต
เอามาเลย
มาไทยมาแบ่งกัน
นั่นแหละ
แบ่งที่ไทย
เฮ้ยทำไมช็อกโกแลตเหมือนขนมโก๋เลยวะอ้าว ขนมโก๋นี่
ไว้ช็อกก็เปล่าคุณดูดี
ช็อกหน้าขนมโก๋
เฮ้ยลงโกหมดเลยอ่ะ
เออ ไม่มาหลอกเราวะคนต่อไปถ้าจะเอามาให้ขอเป็นน้ำได้ไหม
เออผืดใช่ไหม
อะไรวะ
ออกบ้านเขาขายขนมโก๋ไง
เออสงสัย
แล้วเราจะได้กินช็อกโกแลตไหมเนี่ยปีนี้
เออ อุ้ย
ก้าวหิวไหม
เฮ้ยของกินแน่
ของกินแน่เลย
เอาแล้วได้กินแล้วเฮ้ยยังไงก็ของกินเฮ้ย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
ฮะฮะฮะ
นี่จ้ะ
โอ้ อะไร อะไรครับเนี่ย
พวงมาลัยครูเห็นเขาชอบให้ดอกไม้กันอ่ะครูเห็นอันนี้อยู่นะโรงเรียนเหลืองๆอ่ะครูเงินเดือนน้อยอ่ะครูก็ให้ดอกได้เท่านี้แหละ
ขอบคุณนะครับครู
ไอ้เต้าเก้า
เธอทำให้ครูรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ครูมีแฟนคนแรก
สุดยอดอำพลลำพูน
เสกโลโซ
อ๋อ